ดู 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 รอกินข้าว นะ ยายคลุกข้าวให้ไก่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่จ้ะ รำกับข้าวสุกนะจ๊ะเพื่อนๆ มา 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 ลูกมา มา มา เดี๋ยว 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 เอาลูก เอา กินง่ายๆ จ้ะเพื่อนๆ เอาลูก เอา ทะเลาะกันนะ ทะเลาะกันนะ เออ แบ่งกันกินนะครับ ไก่บ้านจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวฝนจะตกแล้ว ฝนจะตก รีบกิน รีบกิน ไก่พื้นบ้านเรา อ้าว บอกสุดหล่อมากินเร็วลูก ไปไหนมา ตัวพ่อนี้ก็สุดหล่อนี่ มาลูกอ่ะ ยายเลี้ยงทุกวันเขาไม่กลัวหรอก เขานั่งอยู่ใกล้เขาก็ เอา ตัวพ่อใหญ่เนี่ย ทำไมถึงต้องแย่งเขานะ เขาเรียกพ่อรก พ่อ นี่ตัวผู้เนี่ยเป็นพ่อ นานแล้ว นี่เขากลุ่มสาวๆ นี่ก็นานแล้ว เนี่ย ทำไม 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 นี่ เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวพ่อเนี่ยทำไมต้องไปแย่งเขานะ สาวๆ ก็ยังให้ลูกได้กินได้ด้วยเลยนี่ ไม่เป็นไรนี่ เอ๊ะ เยอะค่ะ แต่ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆ ที่ตอนนั้นเกือบ 50 ลูก เอ้ย 50 ตัวนี่ เจอหมาจรมาอาละวาดซะให้เหลือน้อย อันนี้ก็ มาแบ่งกันกินลูก แบ่งกันกิน แบ่งกันกินครับ เดี๋ยวฝนจะมาแล้ว ฝนจะมาแล้ว ไก่พื้นบ้านจ้ะเพื่อนๆ ตัวเมียเยอะ ตัวผู้มีไม่กี่ตัว ขอบคุณนะคะ เอา แบ่งกันกินครับ